สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ สมัยทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า บริษัทชิโนไทยของนายชวรัตน์ชาญวีรกูลพ่อของนายอนุทิน ได้เป็นผู้ถูกเลือกให้สร้างสัมปทานสร้างสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท หลังจากนั้นนายชวรัตน์ชาญวีรกูลยังได้ร่วมงานกับทักษิณมาตลอด และได้ตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญในรัฐบาลเงาของทักษิณหลังจากพรรคไทยรักไทยถูกยุบไป จนต้องแยกออกมาสร้างพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคภูมิใจไทย และวางมือยกให้นายอนุทินลูกชายสานต่องานของตนเอง ความผูกพันของสองตระกูลนี้แนบแน่นมานานหลายคนวิเคราะห์เกมการเมืองกันอย่างดีดาว่าวันหนึ่งภูมิใจไทยจะเขี่ยทักษิณออกจากระบบและหลงประมาณตนเองไปว่า พรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินคือตัวแทนของพรรคสีน้ำเงินอย่างภาคภูมิใจ เลยไม่สนใจว่าสวที่เลือกกันเองเข้ามานั้นมันอาจเป็นหายนะใหญ่ในอนาคตต่อระบอบการปกครองของประเทศไทยอย่างรุนแรง หลังสิ้นเดือนสิงหาคมหกเจ็ด ทุกคนในประเทศจะได้รู้ถึงอานุภาพของจริงของทักษิณและการแตกสลายไปของสองพรรคใหญ่ที่เป็นขั้วการเมืองของสายทหาร พรรคอนุรักษ์เก่าดั้งเดิมถ้าหากยังใจแข็งและยังไม่รีบสร้างพรรคการเมืองของตนเองให้เข้มแข็งขึ้นในสายตาของภาคประชาชนโดยเฉพาะกระทรวงพลังงานคือเป้าหมายใหญ่หากเกิดการปรับครม.ครั้งใหญ่ขึ้นมา สิ่งที่นักการเมืองจะแสวงหาความร่ำรวยได้ ให้สังคมอัปรียอมรับได้ก็ต้องแสวงหาการคอร์รัปชัน โกงกินเงินภาษีของประชาชน และเราก็จะได้เห็นลูกหลานนักการเมืองที่โกงกินมีหน้าตาในสังคม เพราะได้สมบัติจากบรรพบุรุษที่ได้จากการโกงกินประชาชนเข้ามา สิ่งที่นายทุนจะแสวงหาความร่ำรวยได้ ต้องอาศัยนักการเมืองโกงกินชาติเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ของตนเอง ให้สังคมอัปรียอมรับ ให้มีชื่อเสียงและมีหน้ามีตาในสังคมอัปรีลูกหลานก็ได้มรดกบาปจากบรรพบุรุษมาลอยหน้าลอยตาอยู่สุขสบายและใช้ชีวิตในสังคมที่ยอมรับคนพวกเดียวกันได้ เราแค่มองเห็นวัฒนธรรมของความอัปรีของสังคมคนพวกนี้และไม่เคยนึกคิดที่จะนำมาเป็นต้นแบบของการคิดสร้างอารยธรรมใหม่ เพราะสังคมนั้นต่อให้มีทรัพย์สินมากมายเพียงใดก็ทำได้แค่เพียงการเสพกินขี้บี้นอนวนเวียนอยู่แต่ในวัฏจักรแบบนี้เท่านั้นไม่สามารถสร้างอารยธรรมแบบอย่างที่ดีขึ้นมาได้ เรียกได้ว่าเมื่อเราไม่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะฝืนอดทนอยู่ร่วมกันกับสังคมแบบนี้ไปได้ ดีที่สุดก็ควรต้องสร้างสังคมอารยธรรมใหม่ของตนเองขึ้นมา แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ก็ดีกว่าอดทนและฝืนใจอยู่ร่วมกับสังคมแบบนี้ตลอดไป ให้กำลังใจกับนักสู้ทุกคนที่อดทนสู้เพื่อส่วนรวมมานาน แต่วันหนึ่งท่านจะมองเห็นความจริงว่าการต่อสู้ของพวกท่านนั้นที่ทนไม่ได้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเต็มไปด้วยความอยุติธรรม นั่นก็แสดงว่าพวกท่านไม่ใช่วิสัยของมนุษย์บนโลกนี้ ท่านแค่ลงมาทำภารกิจเท่านั้น และควรเร่งรีบไปสร้างอารยธรรมใหม่ของตนเองเสีย การใช้ชีวิตแบบสังคมแบบเงียบๆและเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงนั้น บางทีอาจจะเริ่มเข้าใจตนเองว่า ความคิดของพวกท่านนั้นอยู่สูงกว่าสังคมที่ไม่ต้องมาทุกข์ใจที่เห็นความเป็นไปของสังคมต้นแบบของความอัปรีได้ คนที่ทำการเกษตรเก่งมีค่ามากกว่าพวกเศรษฐีที่สะสมแต่ทรัพย์ที่โกงกินเข้ามา พวกที่ทำสัมมาอาชีพชอบย่อมมีความสุขกว่าพวกเศรษฐีที่โกงกินเข้ามา คนที่มีคุณธรรมขั้นสูงในใจย่อมมีบุญวาสนาและมีครอบครัวที่สุขสงบกว่าพวกเศรษฐีที่ไปโกงกินเข้ามา มีความสุขสงบในสติปัจจุบัน มีความผาสุกใจในคุณธรรมที่เอื้อเฟื้อและแบ่งปันกัน มีปัญญามองความสุขที่แท้จริงได้ และมองเห็นตัวที่สร้างสุขที่เกิดขึ้นได้จริง นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของตัวเรา ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty